สาระเด็ด 101.75
วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับความเครียดกันนะครับผม ทุกคนทราบกันหรือเปล่าครับว่าความเครียดนั้นส่งผลร้ายต่อร่างกายของมนุษย์เรามากขนาดไหน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับภัยร้ายเหล่านั้นกันครับ ภาวะที่เครียดจะเกิดขึ้นจากการกระตุ้นของระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เกิดอาการหน้ามืด เป็นลม เจ็บหน้าอก ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดอุดตัน โรคอ้วน และก็แผลในกระเพาะอาหารนะครับ เมื่อบุคคลตกอยู่ในสภาวะเครียดเป็นเวลานานจะทำให้สุขภาพร่างกายเลวลง เนื่องจากเกิดความไม่สมดุลของระบบฮอร์โมนซึ่งเป็นชีวเคมีที่สำคัญต่อมนุษย์ เพราะทำหน้าที่ช่วยควบคุมการทำงานของระบบต่างๆภายในร่างกาย ขณะเกิดความเครียดจะทำให้ต่อมใต้ถูกกระตุ้นทำให้ต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนต่างๆออกมาเพิ่มขึ้น และจะทำให้เกิดอาการหลายอย่างแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลครับ ตั้งแต่ปวดศีรษะ ปวดไหล่ อ่อนเพลีย หากบุคคลนั้นต้องเผชิญกับความเครียดที่รุนแรงมากๆ อาจส่งผลทำให้บุคคลนั้นเสียชีวิตได้ เนื่องจากระบบการทำงานที่ล้มเหลวของร่างกาย เช่น คนที่มีโรคเบาหวานและโรคประจำตัวอยู่แล้ว หากเกิดความเครียดอย่างรุนแรง ฮอร์โมนคอร์ติซอลจะไปกระตุ้นระบบระดับน้ำตาลในเลือดให้สูงขึ้นหรือต่ำลงอย่างผิดปกติ และทำให้เกิดอาการช็อกได้ครับ หรือในบางรายที่ระบบภูมิคุ้มกันร่างกายทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ ก็จะเกิดอาการโรคหอบหืด โรคภูมิแพ้ต่างๆ รวมไปถึงโรคผิวหนัง และก็อาจจะมีอาการผมร่วง และก็มีอัตราเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งได้ง่ายกว่าคนปกติด้วยครับ ขอขอบคุณสาระข้อมูลจากมหาลัยมหิดลคณะเภสัชศาสตร์ครับผม
สาระเด็ด 101.75 สนับสนุนโดยนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพ